อะตูมอะตูมไม่ตายเหรอ อุ้ย ulti ไม่โดนอุ้ย flick ออกก่อนอะตูมอะตูมอะตูม อะตูมแล้วก็วาง ulti อะตูมใหญ่ไป อะตูมเล็กไปหน่อยเอาตูมเล็กเอาตูมเล็กตุ้มเล็กครับผมเดี๋ยวเรารอเกรดแดงเต็มนะ อะตูมอะตูมไปอะตูมไปจะทำอะไรจะทำอะไร โอเคครับผมฮะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นโคลอมเบียวัยรุ่นพนมเปญทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมครับ 9Panuwichh คนดีคนเดิมครับผมเพิ่มเติมวันนี้ผมจะมาสอนเล่นของ ตัวของอิกกี้นะครับผม mage ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะผมถึงแม้จะลงคลิปช้าหน่อยแต่ก็ยังมาอยู่นะทุกคนโอเคครับสำหรับ เราไม่พูดว่าทำเพลงแล้วสำหรับ skill หนึ่งของอิกกี้นะผมจะทำการเวลาเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลไปนะครับผมประมาณนี้ครับสร้างความเสียหายแล้วก็ติด slow นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดมาตัดก่อนนะปึ๊บ skill 2นะผมเป็นการกดครั้งแรกจะเป็นการวิ่งไวนะครับกดครั้งต่อไปจะเป็นการผลักแล้วก็ stun เล็กน้อยนะฮะ ส่วน ulti จะเป็นการปล่อยลูกระเบิดนะครับผมระยะค่อนข้างที่จะไกลนะจากป้อมใหญ่ไปประมาณ กลางแม่น้ำนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมเก็บได้2 stack นะครับโอเค เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแนะนำ2 combo นะผมมีอยู่2 combo นะการเล่นอิกกี้นะผม combo แรกนะผมคือการเข้าแบบปกติทั่วไปนะก็คือการกด skill 2เข้าไปปุ๊บผลัก skill 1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 ปุ๊บแล้วก็ ulti ย้ำครับผม ตายนะครับผมโอเคประมาณนี้สมมติว่าตายแล้วกันนะ แล้ว combo นี้เป็น combo ที่ เล่นท่ายากนิดนึงครับสำหรับ combo ใช้ flicker นะคือการกด skill 2เข้าไปปุ๊บ flicker แล้วก็ stun 1 1 1 1 1พอเขาหนีปุ๊บเขาหนีไปไกลแล้วเรา ulti ตาม ตุ้มตายครับผมประมาณนี้ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู item rune พลังแฝงตัวของอิกกี้กันเลยนะผมว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับผมสำหรับ item ตัวของอิกกี้นะผมชิ้นแรกเขาจะเป็นรองเท้าไอ้ลด cooldown นะผมหรือ Flashy Boots นั่นเองนะถ้าเกมไหนเจอ CC เยอะก็ออกไป Gilded Greaves นะครับผมโอเคแต่จะออกเป็น Flashy Boots ค้างไว้นะ ชิ้นต่อไปเป็น item ที่แบบว่าค่อนข้างจะสำคัญมากๆสำหรับตัวของอิกกี้นะนั่นก็คือ Soul Scroll ครับหรือว่าตัดเลือด เพราะว่า stat Soul Scroll เนี่ยมันสำคัญมากๆคือลด cooldown กับพลังชีวิตนะฮะคืออิกกี้จำเป็นต้องใช้พลังชีวิตในการ ตัวมันเป็นตัวที่ขาตายไหมเวลาโดนล้วงมันโดนล้วงง่ายนิดนึงนะครับผมเลยจำเป็นต้องใช้พลังชีวิตนิดนึงนะฮะ ชิ้นต่อไปเป็น Boomstick เลยนะครับผมเพื่อเราให้ skill หนึ่งแรงๆเอามา poke นะครับผมเอามาตอดเพราะตัวของอิกกี้เนี่ยเป็นตัวที่ตอดแรงมากๆนะฮะ ชิ้นต่อไปครับผมเป็นนี่นะครับเป็น Forty Revenge นะครับ เพื่อ เวลาเราใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะติด slow นะครับผมแล้วแบบมันจะหนืดทำให้เราใช้ skill หนึ่งหรือ skill อื่นๆตามได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ต่อไปครับผมเป็น item late game ของ mage นะ ฮาเคสไดเอ็มหรือว่ามงกุฎนั่นเองนะฮะ บวก240พลังเวทแล้วก็พลังเวทแรงขึ้น 35% นะครับผมเป็น item ที่ ออกมาแล้วคือ mage ทุกตัวแรงหมดนะ ชิ้นต่อไปครับผมเป็นเจาะ Staff of No นะผมเป็นเจาะเวทนะฮะ โอเค หรือถ้าใครอยากออกแบบว่าเซตกันตายนิดนึงเราไม่ต้องออก Forty Revenge นะฮะ ออกเป็นเกาะเกิดแทนนะผม แต่เป็นชิ้นสุดท้ายนะ ไอเทมจะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าไอเทมปกติที่ผมเล่นจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงแล้วก็ rune กันเลยนะ โอเคครับผม พลังแฝง Iggy ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เป็นสีเหลืองขวาน เป็นสมุดนะครับผม สมุดคิ แล้วก็เป็น Holy Thunder นะครับผม โอเค เอามา combo กับ skill หนึ่งนะ แล้วก็ Boomstick ส่วนอันล่างเนี่ยจะเป็นสีแดงเป็นไฟแล้วก็เป็นดาบนะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกได้ 2 เซตนะครับผม เซตแรกคือจะเป็นแบบนี้ อีกเซตหนึ่งคือจะเป็นแบบนี้นะครับผม คือการเอาของการตายมา 1 ชิ้น เช่น กดแข็งหรือ Mark of Frost นะครับผม แล้วก็เป็นนี่ Recovery Plus นะ โอเค สามารถปรับแต่งตามสไตล์ที่ทุกคนเล่นได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู rune นะครับผมว่า Iggy เนี่ยมันต้องใช้ rune อะไรแปลกแปลกหรือเปล่า หรือว่าใช้ rune ปกตินะ โอเคครับผม rune Iggy นะ เป็น rune ปกตินะผมที่ mage ใช้ เป็น Deso 10 เม็ด Spirit 10 เม็ด Strength 10 เม็ดนะครับผม ก็เป็น rune ปกติที่ mage ใช้เลยนะ คือมันจะวิ่งเร็วเติมเลนไวนะ แล้วก็เจาะก่อเวทในต้นเกม พอเหมาะพอเจาะในการใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยครับว่า Iggy ตัวนี้จะโหดแค่ไหนนะทุกคน โอเคครับผมฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวของ Iggy นะครับผม mage ใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยว ฝั่งข้ามนะมีวัยรุ่นซิมบับเวว่ะ วัยรุ่นซิมบับเวว่ะชื่อเท่เกิน เราชนเลนกับทางด้านของทุเรนนะ ต้นเกมเขาเก่งว่ะแต่กลัวที่ไหนอะเคลียร์ creep แบบตัวเราเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวนะดูดิ ตูมตูม กระสุนหมดปุ๊บหมดเลย creep หมดเลยนะครับ ทำอะไรครับทำอะไร นี่ไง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  ตัวผม aggressive มากเลยนะ เอายังไงอะเพื่อนดึงให้หน่อย ไม่เป็นไร เราเข้าไปตันเองครับผมตันตูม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 ตายโอ้โหเกินไป เกินไป เกินไปนะ คือไอ้ skill สองมันเนี่ยวิ่งไวมากๆเลยนะ แล้วก็ stun ตูมตูมตูม ผมบอกเลยนะไอ้ mage ตัวใหม่เนี่ยมันเล่นสนุกมากเลยนะ เนี่ย ครับรอ late game มันจะแรงกว่านี้อีกนะไอ้ลูกบอล skill หนึ่งมันอะเดี๋ยวชิ้นแรกครับออกเป็นBoomstick เลยก็ได้นะ ไม่เอ้ยเอา Soul Scroll นะผม เพราะ Soul Scroll เป็น item ที่สำคัญกับตัวนี้มากนะ ตูมตูมเคคีโคตรไวอะเคคีโคตรไวอะเคคีโคตรไวอะโอ้โห ให้ช่วยเปล่าให้ช่วยเปล่า มาละจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 มึงอะ ลืมดูครับป่าเขาจบแล้วนะนี่แต่ตัวเราคล้ายได้นะ โคตรโกงอะ แต่ว่าตัวมันมีข้อเสียอยู่นะ ถ้าโดนตัวล้วงแบบล้วงจ๋าๆเช่นพวกคีร่าอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะ เกมนี้มีแต่ตัวที่เราสู้ได้นะ ถือว่าดีอยู่ ตูมตูมเฮ้ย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 ใจเย็นครับพี่ โอ้โอ้โห โดนยิงยับเลย มัวแต่แพร่มไงมัวแต่แพร่มก็เลยแตกไป เฮ้ย เอาเรียบร้อยยังไงครับสู้ได้ดิมี ulti เกี่ยวสวย เฮ้ยถ้ามันไม่ตายเรามี ulti นะใจเย็น โอ้มันตายว่ะกะจะโชว์ ulti ซะหน่อยนะ ulti เก็บเป็น2 stack ระยะก็น่าที่จะไกลนะ ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่ ตันไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตูมตูมไม่โดนครับ งั้นเราไปดักเขาก็ได้นะ ดักสักพุ่มนี้นะ พุ่มหน้าเนี่ยพุ่มที่เอาไว้คัดนะผม ใครที่มากันเลนบนก็ต้องผ่านเรามาก่อนนะ อย่าบอกเขาเดินแม่น้ำอ่ะ เฮ้ยเขาไม่มากันเลยเหรออ้าวซุปยังไงตูมตูมอติไปครับผมโดนซุปไปครึ่งหลอดครับเกี่ยวสวยตูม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  ตูมไปดิเอาตูมนะตูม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 โอ้โหชื่อแม่ใครขออภัยด้วยนะครับทุกคน เกมนี้เล่นง่ายอ่ะเกมนี้เล่นง่ายนะถ้าเราไม่พลาดตายต้นเกมนี่คือ ยัง clean sheet อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวเรา ulti เคลียร์ได้นะครับ นี่ดูนะ ให้เพื่อนเขานั่นไปเรา ulti ตูมเคลียร์หมดโอ้โห ตูมตูมตูมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตูมไม่โดนอะไรเลยครับอ้าวซุปตายนะตายนะตายนะนี่ไงไอริตายนะไอริโดนผลักตายนะครับอ้าวตูมตูมตายปะไม่ตาย โอนตีหมด เพื่อนเอาที ได้ไหม ตูมไปโอ้โหโจ๊กเกอร์เก็บไปนะ สวยเก็บ5ว่ะทีมเราโอ้เกมนี้ easy จัด เอา blue มันดีกว่า เอา blue มันดีกว่าตูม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  ตูม โหตูมทั้งวันนะเล่นตัวนี้แม่งเล่นสนุกเกิน อิกกี้ เอ้ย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  ulti รับตูมเฮ้ยไม่ได้ buff เฮ้ย เฮ้ยบังให้หน่อยสวยครับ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 โอ้โห เขาเรียกว่าแผนล่อนะคือว่าอ่านเกมขาดจัด <laughs> ใช่เหรอ จากพุ่มนี้ครับผม ป่าเขาฟาร์มอยู่นะ ป่าเข้าเลสยังไง รอรัดได้ อะตูมตูมตูมเอ้ยมันผนิตโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ เอาสวัสดีครับ ไม่มีใครเล่นกับเราได้นะตอนนี้แต่ถ้าโดนลุมก็ว่าไปยัง เฮ้ยข้างล่างเกินไปซุปเอา help me โอ้ตายแต่ถ้าโดนลุมก็ว่าไปยัง เคลียร์ wave เคลียร์ wave จากไกลๆไปตูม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  <laughs> รอตูมอีก2ที1ตูม2ตูมไปละจ้าเคลียร์ไวเกินตัวมันนะ เฮ้ยเฮ้ยซุปก็ถ่ายสวยเกิน โดนแน่ครับผม ยังไง ยังไงซุปตูมอ่ะอยู่นี่นี่ว่ะ ตูมอะตูมอะตูมไม่ตายเหรออุ้ยอติไม่โดนอุ้ยฟิกออกก่อนอะตูมอะตูมอะตูม อะตูมแล้วก็วางอติอะตูมใหญ่ไป อะตูมเล็กไปหน่อยเอาตูมเล็กเอาตูมเล็กตุ้มเล็กครับผมเฮ้ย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  วู้อะตูมไป ผลักไปโอ้โหเดี๋ยวเรารอเกรดแดงเต็มนะ อะตูมอะตูมไปอะตูมไปจะทำอะไรจะทำอะไร หมูฟอเรนแทงลมคมกิบ เรียบร้อยแตกไปเนี่ยป้อม ไม่แตกนี่จะเป็นตัวใหม่ของผมเอ้ยตัวเมนใหม่ของผมวะอาจจะใช่ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าตัวมันโดนล้วงง่ายนะไม่ชอบเลยอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้าวเกินห้าวเกินห้าวเกิน ulti ไปก่อนครับตูมใหญ่ตูมไปแล้วก็ผลักแล้วก็ตูมเล็กไปโอ้โห ไม่ต้องขยับครับรอต่อไปครับเป็นไอ้ฟอร์ตี้นะต้องรอได้ฟอร์ตี้มันถึงจะเริ่ม skill หนึ่งโดนรัวๆละเพราะมันจะ slow นะผม เฮ้ยเฮ้ยคอสวยเพื่อนแล้วก็ตูมใหญ่ เรียบร้อยตายชัวร์ครับผมสวย เฮ้ยเพื่อนดันกลางให้แล้วเรารอด้านล่างดีกว่า อะตูมอะตูมโอ้ยขัดทำไมครับ ขัดทำไมอะตูมตูมโอเคอย่างไว ก็เข้าเลยละกันอาจผลักไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตูมตูม แล้วก็ ulti ตูมใหญ่ตูม อ้าวเอาตูมนะตูมนะตูมนะเอาผลักผลักนะผลักนะเอาตูมนะตูมนะตูมนะเฮ้ยทำไมตูมไม่ออกอ่ะเอ้า อะไรวะทำไมตูมไม่ออกเฮ้ย คือปกติคือการเล็งของไอ้ Iggy เนี่ย skill หนึ่ง มันจะปล่อยลูกบอลไปทำไมไม่ปล่อยวะ เวลาใช้ skill หนึ่งเนี่ยพยายามเก็บ stack ให้เต็มก่อนนะครับมันจะได้แบบว่าใช้นานๆนะ ใช้ได้แป๊บเดียวมันก็ติด cooldown อีก เอ้ยเอ้ย เอ้ยผลักก่อนครับแล้วก็อะตูมเอ้ยติดเดินติดคือเอ้ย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 ช่วยด้วย ตัวมันโดนล้วงอย่างนี้แหละไม่ชอบเลย ถือว่าต่อให้แล้วกันเออสวย <laughs> เมื่อกี้เดินติดคืออะไรวะ อยู่ๆก็เอาหน้าไปจูบหินงงนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ขอสักตูมหนึ่งได้ปะตรงนั้นอะ ไม่โดนใครเลยครับ อะตูมเล็กตูมเล็กไป เฮ้ยใจเย็นลึกเกินเฮ้ยลึกเกินตรงนั้นอะเอาเราก็ไฟดิไฟดิไฟดิรออะไรอะเฮ้ยมันปิด เฮ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ตูมตูม ผลักให้นี่ไงอะตูมตูมสโลไป นี่ไงพระเอกมาทีหลังเหรอเอาอีกเอาอีก เก็บเลยเพื่อนเอายังไงอะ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 ยังไงโอ้โห ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเราตายนะเมื่อกี้ สวย อะตูมตูมทั้งวันนะคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรนอกจากตูมนะ <laughs> ได้มงกุฎแล้วทุกคนเดี๋ยวออกเป็นต่อไปออกเป็นจอใหญ่นะครับเอ้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย มันโดนล้วงมันเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคนไม่ชอบโคตรจะไม่ชอบเลยอย่าอย่าอย่า เออสวยเพื่อนเกี่ยวเกี่ยวสวยมาก แล้วไปทำอะไรวะข้างบนอะ โอ้ยฟอเรนเอ้ย น่าจะมาไฟนะ อะตูมตูมตูมสวยอุ้ยจะตาย ชิเกือบ กลับบ้านแล้วครับเจอกัน เอาเฮ้ยเกินเจ็บนะเจ็บตายนะตายนะ อู้ ทีเดียวเองโดนมั้ยน่ะไม่โดนเฮ้ยมันล้วงมันล้วง ใจเย็นผลักออก แล้วก็อันติตูมสวยเฮ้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 ย โอ้โหตอนนี้เราแวงไปหมดมันจะล้วงเราเฮ้ยสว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 ยครับ มันตายสามแล้วมันตายสามแล้วอย่างนี้ไม่ต้องเอาคองครับเอ็นเลย อ้าวทูเลนกลับไม่ได้ทูเลนกลับไม่ได้นี่ผลักไปตูมสวย ดันเวฟมาให้นะ เอาคองเอาคองออกมาเปิดเลย ได้คองแล้วไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะอย่างนี้ เอาก่อนเล็กดีกว่า รอสแต็กเต็มนะ สักครึ่งหนึ่งก็พอ ครึ่งหนึ่งก็พอ ไปเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนเอาอีกแล้วเหรอฟอร์เรนคนนี้ไม่ค่อยชอบนะ ไปซุปเขาเห็นแล้วล่ะ อะไรวะหน้ามังกร มังกรใหญ่มังกรใหญ่มา เราจะไปยืนรอครับเราจะไปยืนรอเลยนะ เราจะไปยืนรอครับผมเรียบร้อยดาร์กเบสซิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาป่ะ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  อ้าวเพื่อนโหนไปแล้วยังไงอะตูมอะตูมอะตูมไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับมึงอะห้าวเกิน เอาหน้าไถแล้วครับมาดิเรามี buff นะแล้วก็ ulti ดัก โดนไปอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเอาตายนะเอาตายนะอะตูมมันตายก่อน เว็บกลางมาเพื่อน อะตูมตูมโอ้โหแรงเกิน เฮ้ยข้างบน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 สวย จบแล้วเปล่าอย่างเงี้ยจบแล้วเปล่า อะตูมมาดิ มาดิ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 ไม่ตายหรอกครับ คือพี่เปิดโปรอะตูมคาบอโอ้โหคาบอ โอ้เกินโอ้เกิน ulti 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 ใส่ศพเฮ้ยตีป้อมสักทีสิฮัลโหล เดี๋ยวก็ไม่จบอ่ะ <laughs> ซุปเกิดเอาซุปก่อนก็ได้มาผักซุปเอ้ยมันจะเอาแล้วอุ้ยจบพอดี สวย โอ้โหเอาอี VP โอ้โอ้เกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊กโอ้ ไม่ผมได้ไงวะผม damage อย่างเยอะ130,000โอ้ตัวแม่งอย่างเก่งนะครับผมแค่เก่งนะไม่ได้โกงนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับรีบหน่อยนะ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปดูคลิปก่อนด้วยและอยากใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ